สำหรับเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ อาการคาปาสตาร์ทอ่อน หรือว่าคาปาสตาร์ทเสียนะครับ คือคาปาสตาร์ทมอเตอร์เลยนะครับ จะออกอาการเสียงมอเตอร์จะดังแงดแงดแล้วก็ทีนี้ <coughs> มอเตอร์ไม่ขยับนะครับ ซักก็ไม่ได้นะครับ ปั่นแห้งก็ไม่ได้นะครับ ผมจะพาเข้าไปดูอาการเลยนะครับ เห็นไหมครับ อาจจะมีแต่เสียงมอเตอร์ค้างแงดแงดนะครับ เวลาก็ตั้งตามปกติ แต่ทุกอย่างไม่สามารถทำงานได้เลยนะครับในคลิปถัดไปนะครับ ผมจะพาเข้าไปดูว่าอาการมอเตอร์เสียนะครับ <coughs> มอเตอร์เสียของเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ จะออกอาการยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ